สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการสาธิตท่ารำในบทที่ สี่ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ถ้า สิงโตเล่นหางเออ เออ ย นางกล่อมตัว รำเออยู่ ชักแป้งเออเออ ย ผัดหน้า เออ เออ ลม พัดเนื้อยอตองเออ เออ ยบังสุริยา เฮ รา เล่นน้ำเออ เออ ย บัวชู ฝาก เออ เออ น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อย
ต่อไปเราจะลองรำเข้ากับเพลงดูนะคะ
สิงโตเล่นหาง นางกล่อมตัว รำ อยู่ ชักแป้ง เอย ผัดหน้าเอย ลม พัด ยอดตองเอ ยบางสุริยา เฮ รา เล่นน้ำ เอยบัวชู ฝัก เอ